สุดยอดระบบฮาเร็มสุดเทพตอนที่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ หาอ่านได้ที่เพจแปลไปอ่านไปนะคะ อาย เจ็บโว้ย นายท่านกำลังทำอะไรนะ ว้ายเสียชีเวยรับฉันที โอ้ยอะไรมันมากระแทกหัวฉันเนี่ย ชีเหยาเธอมาได้ยังไง แล้วคนอื่นๆล่ะ ทางเข้าถูกปิดไปแล้ว มีเพียงแค่ฉันเท่านั้นที่เข้ามาทันส่วนคนอื่นๆ นายจะนอนไปอีกนานแค่ไหนเจ้าคนลามก ฉันไม่รังเกียจหรอกนะ เจ้าคนทะลึ่งหยุดตีฉันได้แล้ว ที่นี่คือ ตำนานเล่าว่ามีวังนางฟ้าชื่อหลีกวนอยู่ในโลกแฟนตาซีมีหนังสือโบราณและสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นอมตะมากมาย นับไม่ถ้วนเก็บไว้ภายในและในนั้นมีผลงานชิ้นเอกที่สร้างขึ้นมาจากอากาศที่เบาบางอยู่ เดี๋ยวก่อนนะระบบมีการตอบสนอง นายได้รับการจั่วการ์ดฟรีหนึ่งครั้ง เอาเลย มันจะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับผลงานชิ้นเอกแน่นอน เอาละมาวัดดวงกันเลย มันมีแต่เครื่องหมายคำถามเต็มไปหมด ระบบของนายมันเชื่อถือได้หรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าภาพลวงตาแน่นอนเลย ฉันรู้สึกว่ามันพิเศษมากตั้งแต่ได้เข้ามามีบางอย่างรบกวนระบบของฉัน ช่างเถอะก่อนอื่นเราจะไปที่นั่นยังไง และหลังจากขึ้นไปแล้วเราก็ยังต้องไปหาคนในการ์ดต่ออีก ที่นี่เดินทางบนอากาศได้ไม่ตกค่ะนายท่าน อะไรนะ พวกเราไม่ได้เดินอยู่บนอากาศหรอกนะ บันไดนี้สร้างขึ้นมาจากวัตถุโปร่งใสซึ่งเป็นแก้ว วังนางฟ้าแห่งนี้สร้างขึ้นจากทองคำ พี่สาวผมอยากถามเกี่ยวกับจักรพรรดินี อะ อะไรกัน ผู้ชายอยู่ที่นี่ วิ่งหนีเร็วระวังผู้ชาย ผู้ชายบุกมาแล้ว นี่พวกเธอไม่เคยเห็นหนุ่มหล่อแบบฉันอย่างนั้นเหรอ ใครบังอาจก่อความวุ่นวาย ผู้ชาย ไม่มีทางที่ผู้ชายจะเข้ามาดินแดนแห่งนี้ได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย พวกเจ้าเป็นใครมาทำอะไรอยู่ในพระราชวังลี ระดับความอันตรายสูง ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ไว้ใจเรา เธอคือเป้าหมายของฉันหรือเปล่านะ ฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทำไมไม่ลองถามเธอล่ะ เรามาจากนอกโลกแฟนตาซีมาที่นี่เพื่อตามหาจักรพรรดินี ที่นี่มีจักรพรรดินีหรือเปล่า สามหาวคนนอกกล้าพูดถึงจักรพรรดินีได้อย่างไร ทหารจับตัวพวกมัน นี่ฉันพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันบอกก่อนหน้านี้แล้วว่าคนพวกนี้ไม่ไว้ใจพวกเรา เอาเลย เดี๋ยวก่อน ฉันมีข่าวเกี่ยวกับความปลอดภัยของจักรพรรดินีมา และต้องการที่จะเข้าพบเธอเพื่อบอกเธอด้วยตัวเอง เกี่ยวกับความปลอดภัยของจักรพรรดินีงั้นเหรอ แน่นอนว่าพวกเขาจะต้องเป็นห่วงจักรพรรดินีมาก เธอน่าจะเป็นคนสำคัญที่สุดของที่นี่ ที่แท้ก็เป็นทูตแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ขอโทษที่พวกเราหยาบคาย อะไรกัน โปรดตามข้ามา ท่านรอคุณมานานหลายวันแล้ว นี่นายเป็นทูตตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันโกหกที่จริงฉันไม่เคยเห็นจักรพรรดินีมาก่อนเลย แล้วนายจะเอายังไงดีเนี่ย ก็ยังดีกว่าถูกจับไปเข้าคุกไม่ใช่หรือไง แปลกมาก ทำไมฉันถึงไม่เห็นผู้ชายอยู่ที่นี่แม้แต่คนเดียวเลย นี่คงเป็นครั้งแรกที่เธอมาที่นี่สินะ ผู้ชายไม่สามารถเข้ามาที่นี่ได้ และทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่เป็นผู้หญิง แล้วฉันเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย ระวังผู้ชาย หรือว่านายจะ ไม่เคยมีชายใดก้าวเข้ามาในวังแห่งนี้เป็นเวลาหลายพันปีแล้ว ข้าเองก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน อาจเป็นเพราะว่าสถานทูตของท่าน จักรพรรดินีเพิ่งจะเรียนรู้พยากรณ์เมื่อไม่นานมานี้ ท่านบอกว่าวังของเรากำลังจะมีวิกฤตครั้งใหญ่ และท่านทูตจะช่วยแก้ปัญหาของเราได้ ท่านจักรพรรดินีท่านทูตมาที่นี่แล้วค่ะ คำทำนายเป็นจริงแล้วอย่างนั้นหรือ มาช่วยแต่งหน้าให้ข้าเร็ว คือว่ามีปัญหาอยู่นิดหน่อยค่ะ ปัญหาคือ คือ ปัญหาคืออะไรพูดออกมา ท่านทูตเป็นผู้ชาย ในคำทำนายศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเขาจะนำวิธีการรักษาชีวิตของอาสาสมัครของวัง ไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นผู้ชาย เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในวัง หากเขาเป็นผู้ชายข้าจะพิชิตเขาให้ได้ นายท่าน ท่านจะต้องเสียสละตัวเองงั้นเหรอคะ นายหญิง นิ่งๆค่ะ เอาละ เอาให้ออร่าจับจนท่านทูตหลงเสน่ห์เลย เมื่อเขาเห็นท่าน เขาจะต้องตกหลุมรักท่านแน่นอน ช้าจัง เมื่อไหร่ฉันจะได้เห็นจักรพรรดินีเนี่ย จักรพรรดินีมาแล้ว เธอคือจักรพรรดินีงั้นเหรอ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ